วันก่อนครับ ว่าไงไอ้นม ผมเข้าโรงพักเลยต้องเรียกพ่อมาประกันตัวครับ แล้วไงต่อ พอพ่อผมเดินเข้ามาตำรวจทั้งสอนอถึงกับต้องยกมือไหว้เลยครับ แสดงว่าพ่อเป็นคนใหญ่คนโต เปล่าครับ พ่อผมเป็นพระ สวนสัตว์ยังไม่มาหรอฮะป๊อปคอร์นขายขายป๊อปคอร์นโอ้โหล้านหนึ่งอีนี่ล้านหนึ่งอีซุ้มนี้หนึ่งล้าน เล่นน้ำได้ นี่ดูซะก่อน โอ้โหลอยแล้วล่องเล่นน้ำ ชิลเกิน ตั้งใจจะมาสร้างสวนสัตว์เสือกสร้างสนามแข่งรถ ตั้งใจจะมาสร้างสวนสัตว์เสือกมาสร้างสวนน้ำ โอ้ย มันจะอยู่ไหนวะเนี่ยฮะไอสวนสัตว์เนี่ย โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย เอาเลยผมก็กราบสวัสดีกันด้วยในเวฟ น้าของเราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Tropical Resort Tycoon ใน อี พี ที่สามแล้ว เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะ บอกเลยว่าคลิปเนี้ยสวนสัตว์ต้องมาแล้วก็ผมดูตังผมซะก่อน อาจจะมีแค่แสนหมื่นหนึ่งเออหมื่นหมื่นไม่ใช่แสนหนึ่งหมื่นเออ แต่จริงๆแล้วนะ ดูที่ตู้เขียวๆนี่ซะก่อน เออเฮ้ยผมใช้เวลา เอ เค แบบว่าเป็นวันเป็นคืนนะครับกว่าจะได้หนึ่งร้อยล้านเก็บมา โอ้ น้ำลายไหลเลยวะหนึ่งร้อยล้านกูบอกเลยนะ ผมขอเก็บตกบ้านหลังนี้เสร็จก่อน ทุกคนอาจจะไม่ต้องเสียเวลาดูได้สำหรับบ้านหลังนี้นะผมขอแค่เออวิเดียวแล้วกันนะ ผมจะทำการเดินสร้างให้หมดแล้วก็ค่อยมาดูทีเดียวตอนจบชเวฟแป๊บเดียวเท่านั้นครับผมโอ้โหอ่าให้ดูให้ดูสำหรับชั้นสองนะ ชั้นสองก็จะเป็นเหมือนห้องพักนะผมเอาให้เดินดูอย่างนี้ดีกว่าเออชั้นสองจะเป็นเหมือนห้องพักนะผมแต่ละห้องนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยฟาร์มเงินทุกคนอ่าเป็นที่เอาไว้ฟาร์มเงินนะผมเป็นตู้เซฟเออเก็บทองนะตัวนี้ฟาร์มเงินได้เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็จะมีระเบียงแต่ละจุดนะผมเอาไว้ชมวิวข้างหน้าสวยๆงามๆนะครับผมอ่าไม่มีอะไรมากแล้วก็จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะที่ฟาร์มเงินนะครับผมเออตรงไหนนะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนเช่นเดียวกันนะผมตรงนี้เป็นบริเวณห้องนอนเหมือนกันเนาะก็จะเดินทะลุกันนะผมตรงนี้เป็นก็เป็นตู้เซฟเหมือนกันอ่าเอาไว้เก็บเงินก็ฟาร์มเงินได้แล้วก็บริเวณด้านนอกก็จะเป็นระเบียงนะแต่ละจุดก็จะเป็นระเบียงอย่างนี้นะครับผมอ่ะสวยดีพอสร้างเสร็จแล้วก็สวยดีนะครับผมรวดเร็วทันใจนะผมสำหรับบ้านหลังนี้นะเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันดีกว่าเว้ยสวนสัตว์ต้องมาเกาะตรงนั้นนะสวนสัตว์ต้องมาแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วเนี่ยผมก่อนอื่นซื้อรถหกแสนเลยกูมีตังค์เป็นร้อยล้านอะกูไม่กลัวตังค์หมดอะวันนี้กูบอกเลยอะกูไม่กลัวตังค์หมดอะครับ
Okay.
ซื้ออีกคันหนึ่ง โฟร์วิน ว้าวเอาคันนี้แหละไปโอเคใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะผมเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่เราสร้างกันเยอะแยะมากมายจริงๆนะคลิปนี้เราเลยจะไปเก็บตกที่เหลือต่อนะผมส่วนสัตว์เดี๋ยวผมเห็นว่าในนี้มันยังมีไม่เสร็จผมขอจัดแป๊บมึงยังจะเหลืออะไรอีกของตกแต่งไฟ หมดยังครับเออยังมีเฮ้ยยังมีที่ให้ทำตังเยี่ยมโอ้ย bowling lane เยี่ยมเลยที่ให้ทำตังเป็นประโยชน์ต่อการฟาร์มตังมากสวยงามครับผม golden pin golden pin golden pin สวยโอเคติดไฟเสร็จเรียบร้อยจุดฟาร์มเงินแหล่งใหม่หวังว่าจะครบแล้วนะในบ้านหลังนี้ไปกันดีกว่านี่ผมจะมาเอาเกาะนี้เลยอะดูที่มันจะมีอะไรไอ้เกาะเนี้ยคลิปที่แล้วที่เราสร้างไปอะเออได้สะพานแล้วได้สะพานแล้วมันมาแน่มันมาแน่ๆอันนี้คือ ปลดล็อกหลังจากสร้างเออที่แข่งรถแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะมีที่แข่งรถเดี๋ยววะล้านหนึ่งเกาะใหม่โอ้ยอันนี้แหละแน่นอนแน่นอนอันนี้แน่นอนเลยสวนสัตว์ใช่ไหมสวนสัตว์ใช่ไหมขอเถอะนะสวนสัตว์ใช่ไหมอยากได้สวนสัตว์คลิปนี้สวนสัตว์ต้องมาแล้วนี่มันคลิปที่สามแล้วสวนสัตว์มันต้องมาได้แล้วเฮ้ยที่ดินมาอันนี้คืออะไรหนึ่งแสนเอ่อที่นั่งเอาที่นั่งมาคืออะไรวะเฮ้ยมันเดินไกลจังวะกูต้องขับรถไหมเนี่ยฮะอีกหนึ่งแสนที่นั่งโอเคแม่งอะไรคือที่นั่งวะเนี่ยอะไรมันคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันมีที่นั่งเต็มไปหมดเลยอะ แล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้ทางเฮ้ยเอาป้ายมาป้ายมา foundation foundation เฮ้ยที่ทำตังว้าวเฮ้ยที่ขายตั๋วกูก่อนกูซื้อป้ายก่อนเลยกูอยากรู้คืออะไรอะ สนามแข่งรถ What the heck สวนสัตว์ยังไม่มาหรอวะฮะป๊อปคอร์นขายขายป๊อปคอร์นโหล้านหนึ่งอีนี่ล้านหนึ่งอีซุ้มนี่หนึ่งล้าน ซุปเปอร์คาร์แปดล้านจัดไปดูวะซุปเปอร์คาร์ <laughs> โอ้ เอาไว้แข่งได้อย่างนี้ที่เองล้านห้า speed คันใหม่โอ้โห อีกล้านห้าโอ้โห คือตอนนี้คือแม่งมีร้อยล้านกูว่าชักชักชักจะไม่พอแล้วตอนเนี้ยมันแพงในขนาดวะแพงเกินเป้าหมายผมจริงๆนะเว้ยสวนสัตว์อะผมอยากได้สวนสัตว์อะคลิปนี้ผมขอไม่ได้เหรอสวนสัตว์อะ โอ้โหรถกระโดดนี่กูกำลังจะสร้างทางแข่งรถหรือเปล่าวะไม่ลองไปดูฝั่งนู้นนะครับผมโอ้โหบูทบูทบูทใจเย็นใจเย็นดีๆนะอย่าตกไปโอเคอันนี้คือซื้อถนนเพิ่มผมว่าเราต้องสร้างสนามแข่งแน่เลยว่ะไอ้เกาะเนี้ยสนามแข่งคือผมไม่รู้ไงว่าไอ้เกาะสวนสัตว์อ่ะมันคือเกาะไหนเว้ยทุกคนเข้าใจปะคือผมไม่รู้ว่าไอ้เกาะสวนสัตว์มันคือเกาะไหนเราทำได้แต่ต้องสร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆให้มันปลดล็อกเออจุดสร้างไปเรื่อยๆอ่ะนะครับผมโอ้โหสามล้านห้ารู้สึกว่าร้อยล้านกูนี่แม่งชักจะไม่พอแล้วเจอรอบนี้ไปสุดจัดโอ้โห นั่นอะไรวะนั่นน่ะ นั่นอะไรวะน่ะทางนั่นมันอะไรเดี๋ยวกูขอสักยกหนึ่งกูขอสักยกหนึ่งพยายามสร้างให้เยอะๆเข้าไว้เฮ้ยขยายเกาะเพิ่มหนึ่งล้านเฮ้ยสามล้านว่ะ ไม่ยังขึ้นไปข้างบนมันคืออะไรวะคุณจะได้สวนสัตว์ไหมคลิปนี้ อยากได้สวนสัตว์เว้ยซื้อจุด checkpoint What the เฮ้ยแบบจริงจังมากแม่ดูดิมีแบบโอ้โห เส้นชัยจุดเริ่มนะเนี่ยใช่ไหมฟึบแล้วไงโอ้โหมีแบบจริงจังว่ะเฮ้ยอันนี้จริงจังเลยเนี่ยแบบมีแบบอย่างนี้ด้วยเห็นปะจับเวลาทุกคน โอ้โหธรรมดาที่ไหนอะครับมีเวลาแน่นอนนี่สี่สิบวิโอ้โหแม่งแสดงว่าชวนเพื่อนมาแข่งได้แล้วอันนี้คือสนามแข่งแล้วกูจะไปสร้างสวนสัตว์ที่ไหนวะเฮ้ยใครก็ได้บอกกูทีดิ นี่สร้างเพิ่มซื้อเกาะเพิ่มตรงนี้เออหลังจากที่กูสร้างไอ้สนามแข่งรถเสร็จแล้วป้ายตัวนี้ปลดล็อกทันทีนี่แหละแน่นอนสวนสัตว์ต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วกูจะไม่ไปสร้างสนามแข่งกูจะสร้างสวนสัตว์ให้กูสวนสัตว์กูกูอยากถ่ายรูปกับช้าง มีไหมมีไหมสักตัวนะฟาวเดชั่นโบ๊ะอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรพลาดสวนสัตว์ต้องมาแล้วสวนสัตว์ต้องมาสวนสัตว์ต้องมาแล้วแล้วพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้บอกเลยต้องใช่ต้องใช่แน่ๆพื้นที่แบบให้ให้อารมณ์มากสวนสัตว์สวนสัตว์อยู่แล้ว ปลาหมึกมาแล้วครับผมออคโตปัสว่ะเอาแล้วมาแน่ๆสวนสัตว์ฉันมาแน่ๆสวนน้ำว่ะมึงจะบอกว่ามันเป็นสวนน้ำอ่ะกูจะเอาสวนสัตว์กูไม่ได้อยากได้สวนน้ำซื้อที่ขายไอศครีมหนึ่งล้านโอ้โหซื้อที่ขายมิ้นช็อกไอศครีมหนึ่งล้านห้า แทบจนอะแค่ไอศครีมอะนะ ซื้อทางติดไฟมันเป็นสวนน้ำว่ะทุกคนแม่งเอ้ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ใช่สวนสัตว์อะก็สวนสัตว์มันอยู่ไหนวะมันเยอะแค่ไหนวะเนี่ยไอ้ map เนี้ยถามจริงๆเหอะ เล่นน้ำได้ นี่ดูซะก่อนโอ้โหลอยแล้วล่องเล่นน้ำ ชิลเกินตั้งใจจะมาสร้างสวนสัตว์เสือกสร้างสนามแข่งรถตั้งใจจะมาสร้างสวนสัตว์เสือกมาสร้างสวนน้ำโอ้ยมันจะอยู่ไหนวะเนี่ยฮะไอ้สวนสัตว์เนี่ยโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยขยายเกาะเพิ่มสามล้านห้า เฮ้ยไหนวะข้างหลังเหรอสร้างสะพาน เอ้ยต้องมาแล้วปะวะสวนเนี่ยสวนน้ำเห็นปะสวนน้ำ ขอแวะมาตรงประภาคารสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อมันจะมีให้ขยายเกาะเพิ่มนะผมแค่เดาเฉยๆอะเออเพื่อมันจะมีเอ้ยฮอสามล้านห้าวะว้าวโคตรเท่เพื่อมันจะมีให้มันขยายเกาะนะเพื่อแบบว่า มันจะเป็นทางเกาะไปสวนสัตว์อะผมก็ไม่รู้อะว่ามันจะมีไหมนะแต่ที่รู้ว่ามันเป็นประภาคารนะครับผมอ่ะฮะไม่มีให้สร้างต่อแล้วว่ะตรงประภาคารมันไม่มีให้สร้างต่อแล้วจริงๆนะครับผมผมขอแวะมาที่สวนน้ำหน่อยแล้วกันเผื่อว่าสร้างไปมันอาจจะมีอะไรให้ ให้ให้สร้างขยายต่อนะผมก็ไม่รู้อ่ะคือมันอย่างที่ทุกคนรู้อะว่ามันต้องขยายไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปลดล็อกนะเนาะ ซื้อพีระมิดล้านห้าโอ้โห สวยเลยฮอกูเข้าไปอยู่ในพีระมิดเรียบร้อยแล้วแม่งเอ้ยแล้วสวนน้ำแม่งมีพีระมิดได้ยังไงวะถามจริงๆ โอ้ยบักไปแล้วโอ้ย และวันนี้มีให้ซื้อไงปลั๊กไฟโอเคแล้วก็ซื้อพีระมิดสไลด์โอ้โห โอ้โห ก็มาดิครับลงน้ำมาเลยเรียบร้อยสวนน้ำกูเสร็จหรือยังครับผมสวนสัตว์มาได้แล้วกูอยากได้สวนสัตว์แล้วนะขอวาร์ปมาที่ตัวรีสอร์ทหน่อยนะผมน่าจะมี hallway ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะที่ยังไม่ได้สร้างนะผมเดี๋ยวเราจะมาเก็บตกกันด้วยในส่วนที่เหลือโอเคจัดไปหกแสนนะผมน่าจะสร้างห้องเพิ่มให้กับลูกค้าแล้วนะดีจะได้มีแหล่งปั๊มเงินใหม่นะผมเดินยาวๆไปโอเคสร้างพรมสร้างห้องโอเคเหมือนเดิมน่าจะเหมือนกับอีฝั่งตรงข้ามนะสร้างห้องติดไฟอะไรพวกนี้เฮ้ยไม่ใช่ว่ะอันนี้เป็นโรงยิมว่ะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ห้องนะเนี่ยอันนี้เป็นแบบเป็นเหมือนแบบห้องเอาไว้บริการเห็นปะอันนี้คือห้องออกกำลังกายอันนี้อ่ะอันนี้ห้องสปานะเมื่อกี้ชื่อห้องอ่ะเฮ้ยอันนี้ห้องสปาทุกคนมีที่นวดด้วยโต๊ะนวดโอ้โหลูกค้ามาแล้วยังไวเลยครับเออใช่น้องหนูตรงนั้นแหละเออค่อยๆทุบทุบเบาๆเลยยายเมื่อยมากๆเลยนะอือเออยายโคตรฟินเลยน้องหนูเออ ตรงนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้นะมาดูดิมันคืออีอย่างโอ้ห้องสนุกว่ะเอาไว้เหมือนคุยงานได้ปะเฮ้ยไม่น่าจะเอามานั่งผ่อนคลายนะเล่นอะไรชิวๆเฮ้ยมีชั้นสองว่ะโอเคกำแพงมาเออซึบซึบโอเคห้องบนเป็นห้องพักนะผมระเบียงอ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกับฝั่งตรงข้ามนะครับผมเหมือนกันเด๊ะๆเลยเป็นน่าจะเป็นห้องหรูปะห้องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างบนเป็นห้องนอนไงข้างล่างเป็นห้องสนุกก็น่าจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี เออน่าจะได้ สร้างชั้นสองกันดีกว่านะครับผมมาเก็บที่เหลือให้หมดซะเดินยาวๆวางประตูวางกำแพงไป ห้องเฮ้ย theater ห้องดูหนังห้องดูหนังอันนี้ห้องดูหนังว้าวมาแน่ๆที่นั่งดูโอ้โห โคตรเท่อะครับมีห้องดูหนังด้วยนะรีสอร์ทของเราธรรมดาที่ไหนอะคอมพิวเตอร์แลบวะห้องคอมวะเฮ้ยห้องคอมวะเฮ้ยงานนี้ gaming ต้องมาแล้วงานนี้ gaming ต้องมาแล้วโอ้โหอย่างเทพเฮ้ยไอ้โค้ดตรงนี้มันติดอะไรนักหนาวะกูนั่งทำมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่ไปไหนสักทีหัวหน้ามันก็สั่งงานโหดซะเหลือเกินเฮ้ยอยากจะลาออกจากบริษัทนี้ เรียบร้อยชั้นสองเสร็จสมบูรณ์อย่างไวมีบริเวณด้านหน้านะครับผมมาดูดีกว่าว่าเขาจะให้เราสร้างอะไรนะเอ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยเหมือนลานคอนเสิร์ตโอ้โหเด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 ดีเจดีเจ เฮ้ยนี่ไงที่นั่งโอ้โหเป็นแบบนั่งชิลหาอะไรกินชั้นสองว่ะมีบันไดชั้นสองด้วยมีอะไรที่นั่งโอเคที่นั่งกินชิลเนาะแล้วก็โอเคเสร็จเรียบร้อยดูดีมากครับผมสำหรับรีสอร์ทเรานะตรงนี้มีให้สร้างเพิ่มนะผมน่าจะเป็นบีชวอลเลย์บอลอ่าเอาไว้ เล่นวอลเลย์บอลนะนะวอลเลย์บอลชายหาดโอเคเล็กๆน้อยๆเอ้ยเท่ติดไฟติดต้นไม้สวยงามเรียบร้อยครับผมวอลเลย์บอลชายหาดโอเคผมสำหรับคลิปนี้รีสอร์ทของเราก็ได้สร้างส่วนที่เหลืออย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมมีห้องตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็ยังมีเกาะนะผมเกาะรถแข่งนะผมได้ทำการเก็บตกไปหมดทุกจุดแล้วนะผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเกาะรถแข่งครับผมแล้วก็อีกเกาะหนึ่งก็คือเกาะสวนน้ำนะผมผมก็ได้สร้างครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเกาะสวนสัตว์มันจะมาเมื่อไหร่กันคือตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรให้เหลือสร้างแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ปัง